สำนักงานจังหวัดระยอง และสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยอง ร่วมกับสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดระยอง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเอ็ดจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ขอเชิญท่านพบกับรายการ เล่าเรื่องเมืองระยอง
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังครับพบกับรายการเล่าเรื่องเมืองระยองทางสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดระยองนะคะแล้วก็ทางเครือข่ายไม่ว่าจะเป็นเพจนะคะของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองสวทระยองแล้วก็เครือข่ายอื่นๆนะคะทางช่องทางสื่อออนไลน์นะคะเราก็เผยแพร่ ไปทุกช่องทางซึ่งรายการนี้ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็เปิดโอกาสนะคะให้ท่านหัวหน้าส่วนราชการและก็หน่วยงาน ภาครัฐต่างๆนะคะมา นำเสนอนะคะ ข้อมูลกิจกรรมนะคะที่เป็นแนวทางของ รัฐบาลในการขับเคลื่อนการทำงานนะคะในระดับ ภาครัฐบาลแล้วก็ในส่วนของจังหวัดระยองด้วยค่ะเช่นกันนะคะในช่วงนี้เป็นช่วงของเดือนสิงหาคมเดือนที่มีความสำคัญ เป็นอย่างยิ่งนะคะในช่วงของวันที่สิบสองสิงหาคมที่ผ่านมานะคะก็เป็นวันสำคัญที่หลายๆคนได้ร่วมแสดงออกถึงความจงรักภักดีความกตัญญูนะคะของแม่แห่งชาติแล้วก็แม่ผู้มีพระคุณก็ผ่านพ้นกันไปนะคะแล้วก็ยังมีอีกหลายๆวันและในช่วงนี้เช่นกันค่ะเป็นช่วงของฤดูฝนนะคะที่ฝนพายุต่างๆก็กำลัง มาในช่วงนี้ด้วยก็ต้องให้ทุกท่านนะคะระมัดระวังดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้ปลอดภัยนะคะนอกจากเรื่องของน้ำก็ยังมีเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บต่างๆเรื่องของโรคอุบัติใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การ สวมหน้ากากอนามัยนะคะหรือว่าหน้ากากผ้านะคะเว้นระยะห่างแล้วก็ล้างมือนะคะมาตรการส่วนบุคคลที่ยังต้องดูแลกันเป็นพิเศษนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้ชีวิตในแต่ละวันด้วยนะคะค่ะวันนี้เช่นเคยนะคะทาง ผู้ที่จะมาร่วมนะคะให้ข้อมูลรายละเอียดต่างๆก็คงจะ เป็นแนวทางนะคะในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะหลายๆคนรอคอยนะคะวันนี้ ก็คงจะมาพบกับทางท่านนะคะคลังจังหวัดระยองท่านพิสันเนื่องจำนงนะคะวันนี้ท่านจะมาอัปเดตความคืบหน้านะคะโครงการคนละครึ่งและก็เรื่องของการลงทะเบียน เพื่อสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ มีถือว่าสำคัญมากเลยค่ะ เรามาพบกับท่านเลยนะคะ สวัสดีค่ะท่านคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ก็หลายๆคนก็รอคอยนะคะ โดยเฉพาะโครงการที่เกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้ เชิญท่านเลยค่ะ
ครับ ครับ ก็ต้อง สวัสดีนะครับ พี่น้องประชาชนชาวจังหวัดระยองทุกๆท่านนะครับ ก็ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า
ค่ะ
รัฐบาลเองนะครับ ก็ด้วยความเป็นห่วงพี่น้องประชาชนนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิดที่ผ่านมาเนี่ยก็พี่น้องประชาชนเองได้รับผลกระทบค่อนข้างเยอะ
เดือดร้อนนะคะปาก
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็มีมาตรการในเรื่องของการยกระดับ
อืม
การบริโภคของภายในประเทศ
อืม
นะครับในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
หกสิบห้า
นะครับ ก็ต้องเรียกว่า
ค่ะ
โครงการนี้ก็เป็นโครงการในระยะที่สอง นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคณะมนตรีก็มีมติเห็นชอบไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ซึ่งใน มาตรการนี้นะครับก็จะประกอบด้วยสามมาตรการย่อยๆด้วยกัน
อืม
นะครับ มาตรการแรกก็คือเป็นเรื่องของโครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ
ค่ะ
อันนี้ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทั่วประเทศเราก็จะมีประมาณ สิบสาม ล้านคนเศษๆนะครับ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยก็สนับสนุนเป็นค่าซื้อสินค้าจากร้านธงฟ้าต่างๆนะครับ แล้วก็ก็ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่งนะครับ อันนี้ก็เดือนละ สองร้อย บาท นะครับเป็นระยะเวลา
อืม
สอง เดือนนะครับ
ค่ะ
ก็รวมแล้ว สี่ร้อย บาทนะครับ ก็จะเริ่มใช้จ่ายได้ตั้งแต่ตั้งแต่เดือนกันยายนไปจนถึงเดือนเดือนตุลาคม
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้ก็เงินก็จะเพิ่มเข้าไปในบัตรนะครับ เพื่อให้พี่น้องประชาชนไปสามารถที่จะ
อืม
เอาบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนี้ไปจับจ่ายใช้สอย
ซื้อสินค้า อ่าสินค้า
นะครับตามร้านตามร้านค้าธงฟ้า ตามร้านค้าคนละครึ่งต่างๆ ที่เข้าร่วมโครงการ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ อันนี้คือโครงการโครงการแรก
ค่ะ
นะครับ ส่วนในโครงการที่สองนะครับ ก็เป็นโครงการที่เพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือพิเศษเป็นพิเศษ
อืม
นะครับ กลุ่มคนพวกนี้คือกลุ่มคนที่ พูดง่ายๆก็คือที่เข้าร่วมโครงการเราชนะคราวที่แล้ว นะครับ
อืม
ที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ แล้วก็กลุ่มคนพวกนี้อาจจะเป็นกลุ่มคนที่ ไม่มีสมาร์ทโฟน นะครับไม่มีอินเทอร์เน็ตนะครับ
ค่ะ อ่า
ไม่ไม่สามารถที่จะเข้าถึงบริการที่ผ่านเทคโนโลยีต่างๆได้
ค่ะ
นะครับ กลุ่มนี้ก็จะเป็นการใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน
อืม
นะครับ อันนี้ก็เดือนละสองร้อย
อืม
นะครับ เดือนละสองร้อย นะครับ ก็เป็นระยะเวลาสองเดือน นะครับ ก็เดือนตุลกันยากันยายนจนถึงจนถึงเดือนตุลาคมนะครับ สองเดือนก็สี่ร้อยบาท นะครับ เช่นเดียวกันครับ ก็ท่านก็ไปซื้อสินค้าต่างๆ ตามร้านธงฟ้า
อืม
นะครับ ตามร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคนละครึ่ง นะครับ ในได้ในห่วงระยะเวลาดังกล่าว ทั้งสองโครงการนี้นะครับ ถ้าเดือนละสองร้อยเนี่ย ถ้าเกิดสมมุติว่าเดือนแรกใช้ไม่หมดสองร้อย
ค่ะ
สะสมไม่ได้นะครับ
อ้าวเหรอฮะ
อ่า อันนี้สะสมไม่ได้
เพราะฉะนั้นสองร้อยต่อเดือนต้องใช้ให้หมด
อ่าสองร้อยต่อเดือนก็ต้องใช้ให้หมดในเดือนนั้น นะครับ ถ้าใช้ไม่หมดก็ก็ตัดทิ้งไป
ค่ะ
นะครับสำหรับโครงการนี้นะครับ อีกโครงการหนึ่งก็คือ โครงการคนละครึ่ง
อืม
นะครับ โครงการคนละครึ่งก็เป็นโครงการอีกโครงการหนึ่งที่ที่เรียกว่าเป็นโครงการยอดฮิต นะครับ
ค่ะ
แล้วก็เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ พี่น้องประชาชน นะครับ ตรงนี้ก็ ให้วงเงินแปดร้อยบาท นะครับให้วงเงินแปดร้อยบาทการ
อืม
โดยสำหรับโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับเปิดโอกาสให้คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าร่วมโครงการได้ด้วย นะครับหรือคนที่เข้าร่วมโครงการเราชนะ นะครับที่เป็นโครงการเพิ่มกำลังซื้อแก่ผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเข้าร่วมโครงการได้ด้วย
คือข้างก่อนนี่เข้าไม่ได้ใช่ไหมคะ
แต่นั่นหมายแต่นั่นหมายความว่าต้องไปสละสิทธิ์โครงการ ไปสละสิทธิ์เรื่องบัตรสวัสดิการ
อ๋อ
นะครับหรือไปสละไปสละสิทธิ์เรื่องโครงการเราชนะก่อน
ก็คือให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง
ให้ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งครับเพียงเพียงโครงการเดียว
อ่า ค่ะ
นะครับไม่ได้ให้เข้าร่วมทั้งสามโครงการนะครับหนึ่งคนหนึ่งโครงการหนึ่งคนหนึ่งคนต่อหนึ่งโครงการ
<laughs> ค่ะ หนึ่งคนหนึ่งต่อหนึ่งสิทธิ์
นะครับ อ่าหนึ่งคนต่อหนึ่งสิทธิ์นะครับ
โครงการค่ะ
ส่วนโครงการคนละครึ่งนะครับถ้าเกิดสมมติว่าไปเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเนี่ยนะครับในโครงการคนละครึ่งนะครับก็จะเป็นการสนับสนุนวงเงินเป็นค่าพวกค่าซื้ออาหารค่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคอะไรต่างๆ นะครับตามร้านค้าร้านค้าที่เข้าร่วมร่วมโครงการนะครับแล้วก็พวกบริการขนส่งสาธารณะนะครับยกเว้นที่เอาไปใช้ไม่ได้คือพวกสลากกินแบ่ง
อ่าไม่ไปซื้อหวยไม่ได้นะคะ
อ่าไปซื้อหวยไม่ได้ครับ
ลอตเตอรี่ไม่ได้
อ่าไปซื้อหวยไม่ได้ นะครับไปซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ไม่ได้ไปซื้อพวกยาสูบไม่ได้บัตรกำนัลบัตรเงินสดอะไรพวกนี้ไม่ได้
ค่ะ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภค
อ่าซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคที่เป็นสินค้าจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน
นะคะ อาหาร อืม
นะครับ
ค่ะ
อันนี้เราให้วงเงิน แปดร้อยบาทต่อคนนะครับตลอดตลอดระยะเวลาของโครงการ ก็ใช้ในช่วงของเดือนกันยาจนถึง เดือนตุลาเช่นเดียวกันนะครับโครงการนี้บอกแล้วนะครับว่าเป็นโครงการคนละครึ่งเพราะฉะนั้นท่านจ่ายครึ่งหนึ่งรัฐบาลจ่ายให้ท่านครึ่งหนึ่ง
อ่า ค่ะ ค่ะ
นะครับให้ใช้จ่ายได้วันละไม่เกินหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมแต่
นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม
คือแต่ลดลงคือเดิมนี่เราจะได้พันห้าร้อยบาทใช่ไหมคะ
อ่า ครับ
รัฐบาลจ่ายพันห้าร้อยบาทแล้วก็พันห้าร้อยบาทแต่ครั้งนี้ก็คือปรับลดลง
อ่าอันนี้ครั้งครั้งนี้นี่แปดร้อยบาท
แปดร้อยบาทนะคะ
นะครับแปดร้อยบาทนะครับ
ภายในหนึ่งเดือนอ่ะ
สองเดือนครับสองเดือน
สองเดือนนะกันยาตุลา
ห่วงระยะเวลาเดียวกันก็ตั้งแต่หนึ่งกันยาไปจนถึงวันที่สามสิบตุลา
ค่ะ
นะครับเป็นระยะเวลาสองเดือนด้วยกันนะครับ สำหรับประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับจะมีกลุ่มประชาชนที่ ต้องเรียกเรียกว่าเป็นกลุ่มประชาชนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในระยะที่สี่อยู่แล้ว
อ่า
นะครับกลุ่มนี้เนี่ยเข้าไปกดยืนยันตัวตน
มี ค่ะ
นะครับเข้าไปกดยืนยันตัวตนเพื่อยืนยันว่าเออจะเข้าร่วมโครงการระยะที่ห้านะ
จะเข้าร่วมอยู่นะ
นะครับค่ะใช่ครับ
อ่า จะเริ่มเปิดให้เข้ายืนยันได้เมื่อไหร่คะ
อันนี้เข้าไปกดยืนยัน อ่าก็ยืนยันตัวตนในแอปเป๋าตังนะครับซึ่งจะเปิดยืนยันตัวตนได้ตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคม
อ่า
สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นต้นไป
สิบห้าเป็นต้นไปนะคะ
นะครับ นะครับ
กี่วันนะคะในการยืนยันตัวตน่
เอ อในการยืนยันตัวตนเนี่ย
ที่ต้องเข้าไปกด
เอ่อไม่ได้กำหนดครับว่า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 ภายในกี่วัน
ค่ะ
นะครับแต่ว่าท่านต้องเริ่มเริ่มยืนยันตัวตนตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหา
สิบเก้า อ่า
นะครับแล้วก็การใช้จ่ายครั้งแรกก็เริ่มใช้จ่ายครั้งแรกจริงๆใช้จ่ายได้ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยา
กันยา
นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะไม่ได้ใช้จ่ายวันที่หนึ่งกันยาอาจจะไม่ได้ใช้จ่ายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นยังไงก็แล้วแต่ครั้งแรกของการใช้จ่ายต้องภายในวันที่สิบสี่กันยา
อ๋อสิบสี่กันยา
ถ้าสิบสี่กันยาท่านไม่ไปใช้จ่ายครั้งแรกนั่นหมายความว่าถูกตัดสิทธิ์นะครับ
อ่ะเพราะฉะนั้นใช้สิทธิ์ใช้สิทธิ์นี้นะคะ ใช้ <laughs> สิทธิ์นี้ไปก่อน
อ่า นะครับ
อ่า
ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่มประชาชนนะครับที่เคยได้รับสิทธิตามมาตรการไม่ว่าจะเป็นมาตรการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
ค่ะ
นะครับหรือมาหรือโครงการเราชนะนะครับอันนี้ก็สามารถที่เข้าร่วมโครงการก็เข้าไปยืนยันตัวตนได้เช่นเดียวกันที่แอปเป๋าตัง
อืม
นะครับหรือผ่านเว็บไซต์คนละครึ่งตั้งแต่วันที่สิบเก้าสิงหาคมเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับ กลุ่มสุดท้ายก็คือกลุ่มประชาชนที่ยังไม่เคยเข้าร่วมโครงการเลย
อืม
นะครับยังไม่ได้อยู่ในมาตรการของรัฐบาลถ้าประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับท่านก็ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้ผ่านหน้าเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอท คอม
ค่ะ
นะครับตั้งแต่วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเช่นเดียวกัน นะครับแล้วก็หลังจากนั้นแล้วการใช้จ่ายครั้งแรกนะครับก็ต้องไปใช้จ่ายครั้งแรกภายในวันที่
ค่ะ
สิบสี่ กันยายน
สี่กันยายน
สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
ค่ะ
นะครับถ้าภายในวันภายในวันที่ สิบสี่ ยังไม่เริ่มการใช้ครั้งแรกนั่นหมายความว่าทุกอย่างจะถูกตัดสิทธิ์
อืม
นะครับ
ตอนนี้เรา <coughs> เราให้สิทธิ์คนที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนเลยเนี่ย กี่สิทธิ์คะ ยังใช้ได้อยู่สำหรับค่นละครึ่งเนี่ยค่ะ
เอ อจริงๆจริงๆไม่ได้กำหนดครับว่าว่าว่ากี่ว่ากี่สิทธิ์เพียงแต่ว่าดูว่าเขามีคุณสมบัติไหม
ไม่ได้กำหนดนะคะ อ๋อได้เลย อืม
คุณสมบัติที่กำหนดไว้ก็คือต้องอายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์
ค่ะ
นะครับแล้วก็จะต้องเป็นคนที่เป็นมีสัญชาติไทยเท่านั้น
อ๋อ มีสัญชาติไทย
นะครับต่างชาติเราไม่ให้
อืม
นะครับเฉพาะคนที่เป็นสัญชาติไทยแล้วก็อายุ สิบแปด ปีบริบูรณ์ณวันที่ลงทะเบียน
ค่ะ
นะครับมีบัตรประจำตัวประชาชน
อ่า
นะครับจะต้องมีบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐตามฐานข้อมูลกระทรวงการคลังณวันที่ สิบห้า สิงหา
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยใครที่จะออกจากบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะมาเข้าสู่โครงการคนละครึ่งต้องสละสิทธิ์ก่อน
ก็ให้เลือกเอานะคะ
แล้วการสละสิทธิ์เนี่ยเราให้สละสิทธิ์ภายในวันที่ สิบห้า สิงหา
อ๋อ นะคะสิบห้าสิงหา
นะครับซึ่ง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 ก็ต้องเรียนว่าตรงนี้ก็ต้องก็ก็ก็เลยมาแล้ว
อืม
นะครับ คือถ้าใครไม่ได้สละสิทธิ์ท่านก็ใช้ผ่านผ่าน บัตรสวัสดิการแห่งรัฐไป นะครับ
ค่ะ อันนี้ก็
แล้วก็ไม่เป็นผู้ที่ถูกระงับสิทธิ์การเรียกคืนเงินตามมาตรการต่างๆนะครับใครที่เคยไปเข้าร่วมโครงการของรัฐบาลแล้วนะครับแล้วก็ ไปอาจจะไปกระทำการโดยที่รู้เท่าไม่ถึงการหรืออะไรก็แล้วแต่แล้วถูกเรียกคืนเงินต่างๆจากโครงการตามมาตรการของรัฐบาลกลุ่มคนพวกนี้ไม่สามารถเข้าร่วมโครงการได้
อืม
นะครับ
ค่ะที่ ที่ผ่านมานี่เป็นไงบ้างคะท่านผลการตอบรับในเรื่องของบัตรคนละครึ่งรู้สึกว่าดู
ก็ ก็ต้องก็ต้องเรียนว่าโครงการคนละครึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเป็นโครงการที่เรียกว่าได้รับการตอบรับจากพี่น้องประชาชนอย่างอย่างอย่างดียิ่ง
ยอดฮิต <laughs> ค่ะ
นะครับและก็เป็นโครงการยอดฮิต
เออ
นะครับที่ที่ใครๆก็เรียกร้องที่ว่า น่าจะมีโครงการในลักษณะแบบนี้อีก
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งเป็นการกระตุ้นกำลังซื้อทั้งภาคพี่น้องประชาชนเองทั้งผู้ประกอบการร้านค้า
อืม
นะครับ
ทั้งคนซื้อคนขาย
ทั้งคนซื้อคนขายนะครับ
รู้สึกจะแฮปปี้มากเลยนะคะ
ใช่ครับคนซื้อก็มีกำลังซื้อเพิ่มมากขึ้น
อ่า
นะครับส่วนคนขายเองก็ขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นนะครับก็ก็เป็นประโยชน์ทั้งกับพี่น้องประชาชน
ค่ะ
นะครับและข้อสำคัญเลยเนี่ยนะครับนอกจากเป็นประโยชน์ของพี่น้องประชาชนแล้วนะครับก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับฐานราก
อืม
นะครับรวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจในระดับประเทศด้วย
อืม
นะครับ
ถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ ก็รอนะคะสำหรับเงื่อนไขต่างๆ ก็ สิบเก้า นี้ก็รอการยืนยันที่มีอยู่แล้ว ถ้าใครยังไม่มีก็ลงทะเบียนตามขั้นตอนนะคะ เพื่อที่จะใช้สิทธิ์กัน ก็คือหนึ่งกันยายนก็ใช้ได้
ครับ ครับ
แต่ถ้าคนที่ยังไม่ได้ใช้เลยภายใน สิบสี่กันยายนอย่าลืมนะคะ
ครับ ก็ก็สมัครไปแล้วนะครับคนที่สำหรับคนใหม่เลยนะครับต้องเรียนว่าสำหรับคนใหม่เลยเนี่ยสมัครและเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งแล้วท่านต้องยืนยันตัวตนผ่านกรุงผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็ก
อืม ใช่
นะครับหรือถ้ายืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันกรุงไทยเน็กไม่ได้ท่านก็ไปติดต่อที่ธนาคารกรุงไทย
ค่ะ
นะครับเพื่อยืนยันตัวตนนะครับเพื่อจะจะได้
ค่ะ ก่อนที่จะใช้
ครับ อ่าก่อนที่จะใช้
นะคะ ก่อนที่จะใช้ต้องยืนยันตัวตนก่อนนะคะ
นะครับ ใช่ครับใช่ครับ
อ่ะ เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดีเลยของรัฐบาลนี้นะคะ
ครับ
ก็ไม่รู้ว่าหลายๆคนเรียกร้องมากนะคะ <laughs> อยากจะให้มี
<laughs>
เพราะคาดว่าครั้งนี้ครั้งที่ห้า เดี๋ยวคงจะมีอีกใช่ไหมคะ เพราะยังต้องมีการกระตุ้น
เอ่อก็ก็ต้องรอดูครับอันนี้ต้องรอดูต้องต้องรอดูการประเมินสถานการณ์ต่างๆนะครับ
ต้องรอดูลุ้น นะคะทุกอย่างมันมันทำให้การกระตุ้นเศรษฐกิจได้ดีนะคะ ภาครัฐก็มีการจัดงานต่างๆ
ครับ
กิจกรรมต่างๆ อ่ะ ก็ใช้บัตรคนละครึ่งได้นะคะ
ใช่ครับใช่ใช่
ค่ะ เอาละค่ะ อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่ทางท่านมาบอกกล่าว
ครับ
นอกจากนี้ยังมีเรื่องที่สำคัญ
ก็ก็ก็จะมียังก็มันก็ในโครงการคนละครึ่งก็ยังจะมีในส่วนของร้านค้า
ใช่
นะครับในร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอยู่แล้ว
ก็ต้องไปอัปเดต ค่ะ
นะครับแล้วประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในระยะที่ห้า
อ่า
นะครับท่านสามารถที่จะเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินได้
เหมือนกันใช่ไหมคะ
นะครับใช่ใช่
อ่ะ ทั้งคนซื้อและคนขายต้องยืนยันตัวตนเหมือนกัน
นะครับ ทั้งคนซื้อและคนขาย นะครับการยืนยันตัวตนเนี่ยเราให้ยืนยันครั้งแรกตั้งแต่วันที่สิบห้าสิงหาคมเป็นต้นไป นะครับจนกว่า
ค่ะ
กระทรวงการคลังจะสั่งปิด การยืนยันตัวตนนะครับการสมัครเข้าร่วมโครงการ นะครับซึ่งการเข้าร่วมโครงการตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
ต้องเรียนว่าสิบห้าวันที่สิบห้าวันที่สิบห้าสิงหาวันแรกวันเดียวเนี่ย นะครับมีร้านค้าสมัครเข้าร่วมโครงการไป เจ็ดหมื่น กว่าร้านค้า
เฉพาะทั่วประเทศหรือว่าของอ๋อทั่วประเทศนะคะ
ทั่วประเทศทั่วประเทศครับ นะครับ
เพราะว่ามัน
ทั่วประเทศได้ เจ็ดหมื่น กว่าร้านค้า
มันมีตกค้างอยู่เนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ ทีนี้ประชาชนที่ตกค้างก็อย่าลืมนะคะ <laughs> สมัคร
เอ่ออันนี้อันนี้อันนี้ต้องเรียนอย่างนี้ครับว่าอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ประชาชนที่ตกค้างแต่เป็นร้านค้าต่างๆที่เคยเข้าร่วมโครงการแล้ว
อ่า ไม่ทัน
เอ่อแล้วก็ประสงค์ที่จะเข้าร่วมโครงการระยะที่ห้าต่อไปนะครับก็เข้าไปสมัครเข้าร่วมโครงการผ่านหน้า
อืม ค่ะ
แอปพลิเคชันนะครับ
ค่ะ อ่ะก็ติด
ในหน้าแอปพลิเคชันถุงเงินนะครับ
ค่ะ
แล้วก็อีกนิดหนึ่งครับว่าร้านค้าต่างๆเนี่ยที่เป็นพวกร้านอาหารต่างๆที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับผ่าน ผ่าน Delivery นะครับพวกร้านอาหารขายอาหารร้านขายอาหารขายอะไรต่างๆเนี่ย
อืม ค่ะ
นะครับก็ก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะครับโดย ร้านค้าที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการ ผ่าน Delivery
Delivery
นะครับก็ ยืนสมัครผ่านแอปพลิเคชันถุงเงินเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับตอนนี้มี Delivery อยู่อยู่ก็มีจะมี ไลน์ แมน นะครับมี Shopee Food
Shopee Food
นะครับมี Food Panda
ค่ะ
แล้วก็มีเอ่อ
แอป
แก๊ปแก๊ป
แก๊ปแก๊ป
นะครับสี่ สี่แห่งด้วยกันนะครับก็สามารถที่จะสมัครเข้าร่วมโครงการได้นะครับก็จะเป็นช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่ท่านจำหน่ายสินค้าแล้วนะครับมีคนเอาสินค้าไปส่งให้กับท่านด้วย
อืม ค่ะ
นะครับก็จะเป็นเป็นเป็นการการ
อืม
เป็นการเพิ่มโอกาสในการ
ค่ะ
ขายสินค้าได้เพิ่มมากขึ้น
กระตุ้น
นะครับสำหรับพวกร้านอาหารต่างๆกระตุ้นการกระตุ้นการซื้อการขาย
กระตุ้นการซื้อการขายมากเลยนะคะโครงการ กันยาตุลาก็เป็นช่วง high season พอดีเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่
เรื่องช่วงเที่ยวพอดี
ใช่
อ่ะรัฐบาลก็วางแผนมาดีนะ
นะครับ ครับ
และนอกจากนี้มีโครงการที่ท่านได้มาพูดเมื่อศุกร์ที่แล้วนะคะ
ใช่ครับ
ตอนนี้รู้สึกว่ามันมีอัปเดตในเรื่องของการลงทะเบียนแล้วนะคะท่านจะมีอะไรคืบหน้า
ก็ก็ก็มีอัปเดตครับ ครับ
ค่ะ
คราวที่แล้วเนี่ยนะครับผมก็ได้คุยให้กับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านได้รับทราบนะครับเกี่ยวกับโครงการ ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ
เพื่อสวัสดิการ
นะครับซึ่งโครงการนั้นนะครับปีหกห้านะครับซึ่งโครงการนั้นเป็นโครงการที่จะต้องลงทะเบียนใหม่ทั้งหมดทั้ง
ปีหกห้า
คนที่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้วและคนที่ยังไม่เคยมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเลยแต่มีคุณสมบัติ
อ่า อ่ามีคุณสมบัติ
นะครับตามที่ได้ได้เคยเรียนให้ทุกท่านได้รับทราบแล้ว
ค่ะ
นะครับซึ่งณขณะนี้เนี่ยกระทรวงการคลังได้กำหนดวันลงทะเบียนมาให้เรียบร้อยแล้ว
อ่าใช่ไหมคะ
นะครับ การลงทะเบียนเราจะเริ่มลงทะเบียนตั้งแต่วันที่ห้ากันยายน นะครับสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเป็นวันแรก
เดือนหน้า
นะครับเดือนหน้าเดือนหน้านะครับและระยะเวลาการลงทะเบียนจะมีสี่สิบห้าวันด้วยกัน
นะคะ อ่ะค่ะ
นะครับจะเปิดให้ลงทะเบียนไปจนถึงวันที่สิบเก้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ
อ่า
สิ่งที่เน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับว่า ในห้วงระยะเวลานี้นะครับพี่น้องประชาชนท่านไหนที่ยังไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ด
ค่ะ
นะครับและประสงค์ที่จะลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการนะครับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ก็ขอให้ไปทำบัตรประจำตัวประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดซะ นะครับถึงเวลาวันเปิดลงทะเบียนท่านจะได้สามารถลงทะเบียนได้ได้ได้ทันที
อืม อืม
นะครับ การลงทะเบียนนั้นขออนุญาตเน้นย้ำกับพี่น้องประชาชนนะครับว่าการลงทะเบียนนั้นนะครับจะมีการลงทะเบียนอยู่สองลักษณะด้วยกันนะครับสิ่งที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนใครที่ที่มีศักยภาพใครที่มีความสามารถที่จะลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้ขอให้ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์เป็นหลัก
อืม
นะครับและโดยเฉพาะคนโสด นะครับคนโสดคือคนที่ไม่มีครอบครัวเนี่ย
ค่ะ
ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ เรียบร้อยแล้วเนี่ย นะครับท่านไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆอีก
อืมสำหรับคนโสด
นะครับเว็บไซต์ที่เปิดให้ลงทะเบียนก็คือเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ดอท เอ็ม โอ เอฟ ดอท จี โอ ดอท ที เอช
อืมฮึ
นะครับกับอีกเว็บไซต์หนึ่งคือเว็บไซต์ Welfare คือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิล ยู
W
E L เอ่อ F A R E
อ่ะเดี๋ยวขึ้นข้างหน้านะถ้าเป็นถ้าเป็นเพจ <laughs> ค่ะ
go th นะครับ welfare dot go dot th นะครับทั้งสองเว็บไซต์นี้ท่านสามารถที่จะเข้าไปลงทะเบียนได้นะครับส่วนคนที่มีครอบครัวลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วนะครับท่านปริ้นเอกสารการลงทะเบียน
อืม ค่ะ ส่วน อ่า ค่ะ อืม
พร้อมสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลในครอบครัว
อ่ามีบุคคลในครอบครัวกี่ท่านกี่คน
อ่า ใช่ครับ
ใช่ไหมคะมันอาจจะยุ่งยากนิดนึง
อาจจะยุ่งยากนิดหนึ่ง
แต่ก็
นะครับ
ต้องต้องทำ
ใช่ครับนะครับท่านก็เอามายื่นที่หน่วยรับลงทะเบียน
ค่ะตามขั้นตอน อ่าหน่วยของเราเปิดอยู่ทุกอำเภอ
นะครับ หน่วยรับลงทะเบียนที่เราเปิดอยู่ทั้งหมดมีสามสิบเจ็ดจุดด้วยกัน
ค่ะของระยอง
นะครับทั่วจังหวัดระยองนะครับก็จะมีที่สำนักงานคลังจังหวัดระยองนะครับตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดระยองชั้นหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
นะครับที่ธนาคารออมสินทุกสาขา
อืม
นะครับที่ธนาคารกรุงไทยทุกสาขา
ทุกสาขาค่ะ
และก็ที่ธนาคารธกสทุกสาขา
อืม
นะครับนอกจากนี้แล้วที่ว่าการอำเภอทุกอำเภอ
อือฮึ
นะครับก็จะมีการจัดจุดบริการที่เพื่ออรองรับพี่น้องประชาชนอยู่นะครับ
อืม
เพราะนั้นเนี่ยท่านก็เอาเอกสารไปยื่นที่นั่นได้ส่วนใครที่ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้จริงๆ
อืม
นะครับขอขอขออนุญาตอย่างนี้นะครับว่าใครที่ไม่สามารถลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์ได้จริงๆเนี่ยท่านก็ไปลงทะเบียนที่จุดรับลงทะเบียน
อืมสะดวกที่ไหนไปที่นั่น
นะครับที่ใกล้บ้านท่าน นะครับใกล้ตรงไหนท่านไปตรงนั้นแต่ท่านต้องจำไว้นะครับว่าท่านไปลงที่ไหน
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะว่าวันวันดีคืนดีอาจจะต้องมีเอกสารเพิ่มเติมอะไรท่านจะได้ไปยื่นที่จุดรับลงทะเบียนเดิมที่ท่านเคยไปยื่นไว้
อืม
นะครับก็จะสะดวกที่สุด
ค่ะ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็ก็ก็ฝากพี่น้องประชาชน
อันนี้ก็คือ ก็คือเน้นย้ำเนาะนั่นก็คือว่าลงทะเบียนก็คือวันเปิดรับก็คือวันที่ห้ากันยายนถึงสิบเก้าตุลาคมแต่ในห่วงที่มีการลงทะเบียนเสร็จเรียบร้อยนะคะใครที่ไม่มีบัตรประชาชนแบบสมาร์ทการ์ดก็ต้องไปทำให้เรียบร้อยเพราะว่าการใช้จ่ายแต่ต้องผ่านบัตรใช่ไหมคะผ่านประชาชน
ใช่ครับ ครับ สิบเก้าตุลาคม นะครับ การใช้จ่ายจะเป็นการใช้จ่ายผ่านบัตรประจำตัวประชาชน
ผ่านบัตรประชาชนประจำตัวประชาชนอันนี้คือเป็นเรื่องที่มา
นะครับ ครับ
ความคืบหน้านะคะของบัตรเขาเรียกว่าลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐบัตรเก่าที่มีอยู่แล้วเป็นยังไงคะโมฆะเอาทิ้ง
ครับ บัตรเก่าที่มีอยู่แล้วหลังจากที่มีการประกาศว่าเริ่มใช้สิทธิ์ได้เมื่อไหร่
เก็บไว้ อื
ตามโครงการใหม่ได้เมื่อไหร่นะครับบัตรนะครับบัตรเก่าก็จะไม่สามารถที่จะใช้ได้อีกต่อไปก็ยกเลิกไปโดยปริยาย
ม ใช่ไหมคะ ยกเลิกไป ค่ะ
นะครับ
เพราะว่าปีนี้ก็มามาลงแบบใหม่หมดทั้งหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่ะอันนี้ก็คือเป็นรายละเอียดที่ท่านคลังนะคะมาอัปเดตความคืบหน้านะคะเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของกระทรวงการคลังน่าสนใจมากเลยนะคะเพราะฉะนั้นในการที่จะประชาสัมพันธ์สื่อสารในจังหวัดของเรานะคะทางคลังจังหวัดเองเนี่ยทางท่านเนี่ยมีที่จะสื่อสารในแบบไหนบ้างคะมีการประชุมหรือว่าอะไรยังไง
ใน เรามีการเรามีการประชุมชี้แจงไปยังไปยังอำเภอต่างๆนะครับไปไปมีที่มีการประชุมชี้แจงไปไปบ้างแล้วนะครับแล้วก็จะมีแผนในการประชุมชี้แจงให้ครบทุกอำเภอ
เน้นย้ำ ไปบ้างแล้วใช่ไหมคะ อ่า ค่ะ
นะครับแล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยววันที่ ยี่สิบสี่ เราก็จะมีการประชุมคณะทำงานทั้งไม่ว่าจะเป็นของภาคธนาคารเองนะครับที่เป็นภาคสถาบันการเงินแล้วก็ก็ทางอำเภอ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง นะครับเพื่อวางแผนการทำงานตรงนี้ให้เกิดความสะดวกที่สุดกับพี่น้องประชาชน
โอ้ อ่าเป็นการอำนวยความสะดวกให้พี่น้องประชาชนนะคะเพราะว่าสำคัญเป็นอย่างยิ่งเป็นการช่วยเหลือเรื่องปากท้องพี่น้องประชาชนเนาะเรื่องของบัตรทั้งหลายทั้งปวงก็รอดูนะคะหลังจากเสร็จนี้แล้วเพราะฉะนั้นวันที่ยี่สิบสี่
นะครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
นะคะ
ยี่สิบสี่เราก็จะประชุมวางแผนกัน
ยี่สิบสี่ วางแผนกัน
นะครับส่วนการประชาสัมพันธ์เนี่ยนะครับนอกจากที่ทางทีมของคณะผู้บริหารการคลังประจำจังหวัดที่เราลงไปประชาสัมพันธ์แล้ว
ค่ะ
นะครับตอนนี้เนี่ยทาง สำนักทางทางสำนักงานคลังจังหวัดเองนะครับเราก็ได้มีการจัดจัดพิมพ์เป็นลักษณะเป็นอินโฟกราฟิกนะครับที่
ค่ะ อืม
บอกถึงจุดรับลงทะเบียน
อ่า
นะครับบอกถึงระยะเวลาการลงทะเบียนบอกถึงคุณสมบัติของคนที่จะลงทะเบียน
ค่ะ
นะครับส่งไปให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆแห่ง
อ
ช่วยในการประชาสัมพันธ์
ืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลามีมีประเด็นปัญหาข้อซักถามข้อสงสัยอะไรตรงไหนท่านสอบถามที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใกล้บ้านท่านได้
เพราะว่า
นะครับหรือสอบถามที่กำนันผู้ใหญ่บ้าน
อืม อืมอบตก็ได้ใช่ไหมคะอ่าอบต
นะครับ ได้ครับได้ได้
เพราะฉะนั้นสื่อประชาสัมพันธ์ตอนนี้ทางคลังได้ดำเนินการเตรียมการเพื่อสื่อสารไปยัง
นะครับ ครับ
องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นท้องที่ท้องถิ่นอำเภอทุกแห่ง
ครับ
เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับแล้วนอกจากนี้เนี่ยนอกจากที่เป็น เอกสารอินโฟกราฟิกแล้ว
อืม
นะครับเรามีคลิปเสียงประชาสัมพันธ์ที่ทางสำนักงานคลังจังหวัดจัดทำขึ้น
อ่าค่ะ
นะครับเพื่อให้เกิดความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน
เผยแพร่ ค่ะ
นะครับก็ส่งไปที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกๆแห่งแล้วเช่นเดียวกัน
ค่ะ
นะครับแล้วก็ไปที่อำเภอทุกทุกแห่งแล้วเช่นเดียวกันนะครับเพื่อร่วมกันในการประชาสัมพันธ์ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบอย่างทั่วถึง
ค่ะ
นะครับ
ทุกช่องทางเลยนะคะ
ทุกช่องทางครับทุกช่องทาง
ของจังหวัดระยองก็ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญเป็นเรื่องใกล้ตัวของเราที่จะต้อง
ครับ
อ่าคือดูแลรับผิดชอบในตัวเราเองเนี่ยนะคะยืนยันตัวตนอะไรต่างๆแล้วก็พร้อมที่จะใช้จ่ายได้เมื่อไหร่นะคะท่าน
ใช่ครับ
หลังจากนี้แล้ว
การใช้จ่ายเดี๋ยวทางกระทรวงการคลังจะมีกำหนดระยะเวลาการใช้จ่ายอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าจะเริ่มใช้จ่ายได้จริงเมื่อไหร่
ยังไม่ได้กำหนด
เพราะว่าการลงทะเบียนไปแล้วเนี่ยยังมีห้วงระยะเวลาของการ
ค่ะ
ตรวจสอบ ห้วงระยะเวลาของการอุทธรณ์แล้วก็ห้วงระยะเวลาของการประกาศ ว่าใครเป็นผู้ที่ผ่านบ้าง นะครับหลังจากนั้นแล้วถึงจะ กำหนดนะครับว่าจะใช้สิทธิ์ได้เมื่อไหร่
อืม
นะครับ
ค่ะมันมี
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้ใครที่ถือบัตรสวัสดิการเดิมก็ใช้สิทธิ์ตามเดิมไปก่อน
อือฮึ
นะครับ
ค่ะ ทีนี้เราบัตรบัตรเขาออกมาเนี่ยเขาเรายังไม่รู้ใช่ไหมคะว่ามันจะเป็นหน้าตาเป็นยังไง
ไม่ถึงบัตรใหม่ใช่ไหมครับ
บัตรสวัสดิการค่ะ
บัตรบัตรสวัสดิการใหม่เนี่ยไม่มีการออกครับก็คือใช้บัตรประจำตัวประชาชนของท่านเลย
เราใช้สิทธิ์อ๋อใช้สิทธิ์นี่เลยนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
คงจะไม่มีปัญหา การสวมสิทธิ์การอะไรต่างๆมีไหม
ไม่ เรียกว่าการสวมสิทธิ์ไม่มีแน่นอนครับเพราะบัตรประจำตัวประชาชนเนี่ยเป็นการแสดงตัวตนของท่านอยู่แล้วถูกไหมครับท่านมีท่านมีรูปถ่ายที่หน้าบัตรท่านอยู่แล้วเพราะนั้นเนี่ยไม่มีการสวมสิทธิ์ได้แน่นอน
คาดว่าไม่มีเนาะ อ่ะ โอเค อ่ะสุดท้ายนะคะมีอะไรท่านอยากจะเน้นย้ำเพิ่มเติมนะคะเชิญค่ะ
นะครับ ครับก็ก็อยากเน้นย้ำให้กับพี่น้องประชาชนนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในสถานการณ์นี้นะครับโควิดเราเองเราก็ยังคงต้องระมัดระวัง
ค่ะ
นะครับ ถึงแม้วันที่หนึ่งตุลาคมจะเป็นประกาศเป็นโรคเฝ้าระวังแล้ว
ค่ะ
นะครับแต่ยังไงก็พี่น้องประชาชนก็ยังคงต้องระมัดระวังต้องใส่แมสกันอยู่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐต่างๆนะครับก็ขอความร่วมมือนะครับถ้าท่านมีศักยภาพนะครับหรือหรือมีลูกมีหลานที่สามารถลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ได้ก็ขอให้ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์เป็นหลัก นะครับขอให้ลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์เป็นหลัก นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนโสดนะครับท่านลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์แล้วท่าน ไม่ต้องยื่นเอกสารใดๆอีก ส่วนมีคนมีที่มีครอบครัวนะครับครอบครัวหมายถึงตัวเองนะครับคู่สมรสและก็บุตรที่อายุไม่เกินสิบแปดปีบริบูรณ์ นะครับตรงนี้ก็ลงทะเบียนผ่านเว็บไซต์แล้วท่านปริ้นเอกสารมานะครับท่านเอาสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนมายื่นที่หน่วยรับลงทะเบียนทั้งสามสิบเจ็ดจุดทั่ว จังหวัดระยอง นะครับ ก็จะเป็นการอำนวยความสะดวกซึ่งกันและกันแล้วก็จะทำให้การทำงานต่างๆเราสามารถทำงานได้สะดวกรวดเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ได้ได้ได้อีกช่องทางหนึ่งนะครับ
ค่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นความคืบหน้านะคะสำคัญที่ทางท่านคลังจังหวัดระยองได้มา บอกกล่าวในรายการเล่าเรื่องเมืองระยองนะคะสำหรับมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจด้วยบัตร คนละครึ่งนะคะบัตรการลงทะเบียนสวัสดิการแห่งรัฐในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะรายละเอียดต่างๆนะคะก็ติดตามได้ทาง เว็บไซต์หรือว่าทางช่องทางที่จะเข้าถึงก็คือสำนักงานคลังจังหวัดระยองนะคะคลิกเข้าไปดูรายละเอียดข้อมูลแล้วก็ทางเพจของสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดระยองค่ะวันนี้รายการเล่าเรื่องเมืองระยองเวลาหมดแล้วนะคะขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังค่ะดิฉันภัสกมลรูปแก้วท่านพิสันเนื่องจำนงแล้วก็น้องยศวัฒน์จิววัฒนารักษ์นะคะช่างตัดต่อบันทึกเสียงก็ลาท่านไปด้วยเวลาแต่เพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ